อร่อยกับผลิตภัณฑ์ TFM วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาทำเมนู Peach and Cheese Crumble การผสมผสานระหว่างความหวานฉ่ำของลูกพีช ความนุ่มละมุนของครีมชีส และความกรุบกรอบของ crumble ด้านบน จนกลายเป็นของหวานที่ลงตัวในทุกมิติ ทั้งรสชาติและเนื้อสัมผัส ถ้าพร้อมแล้วมาลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการทำ crumble กันก่อนค่ะ ใส่แป้งทำเค้กตราริบบิ้น และแป้งอเนกประสงค์ตรากบลงในภาชนะ ตามด้วยเนยสดอ่อนตัว น้ำตาลทรายแดง และนมข้นหวาน ขยำให้เข้ากันจนร่วนเป็นเม็ดทราย เตรียมไว้ค่ะ ต่อไปเรามาทำครีมชีสกันค่ะ ใส่วิปปิ้งครีมลงในภาชนะ ตามด้วยไข่ไก่ เฉพาะไข่แดง น้ำตาลทราย ครีมชีส แป้งทำเค้กตราริบบิ้น และกลิ่นวานิลา คนให้เข้ากัน นำใส่ถุงบีบเตรียมไว้ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำสปันเค้กกันค่ะ ใส่ไข่ไก่ลงในภาชนะ ตามด้วยนมข้นจืด น้ำตาลทราย และเกลือป่นเสริมไอโอดีน แป้งทำเค้กตราริบบิ้น ผงฟู จากนั้นตีผสมจนแป้งเนียนเข้ากัน จากนั้นใส่โอวาเลต ค่อยๆเติมกลิ่นวานิลา และน้ำมันพืช ตีจนส่วนผสมเข้ากัน บีบครีมชีสใส่ถาดฟอยล์ โรย crumble และวางพีชแช่แข็งสไลด์ นำเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา ประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด นาที จนกระทั่งสุก พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ Peach and Cheese Crumble คุณผู้ชมสามารถเอาสูตรนี้ไปทำตามกันได้เลย ไม่ว่าจะทำกินเองที่บ้าน หรือจะทำขายเป็นรายได้เสริม เพียงแค่มีผลิตภัณฑ์ TFM ก็สามารถสร้างสรรค์ไอเดียทำขนมได้หลากหลายเมนูเลยแหละค่ะ พิเศษสุดสามารถหาซื้อแป้งสาลี TFM ได้แล้วที่วิลล่ามาร์เก็ตและร้านค้าชั้นนำทั่วไป